สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็พบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำ vlog Open House กันค่ะ เฮ้ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นสะพานที่เก๋ๆก็อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ อันนี้อยู่บูธเลยคะ เป็น เป็นรับบทเป็นตัวอะไร เป็นโต๊ะเอ้ยเป็นใครคะ
ผมเป็นเดวิดครับอยู่ เอ่อซุ้มศิลปะ
โอเค อ่ะเริ่ม ต่อไปนะคะก็จะเป็นฐาน พี ซี ซี พี อาร์ นะคะทุกคน มาดิ นะคะ นี่ก็คือบูธของ อ่า จะเล่นเป็นคู่เล่นคนเดียว เดีย อันนี้นะคะ